OMG. Let's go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 .
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Hi OMG ค่ะ
Oh my god Oh my god Oh my god เอาเร็ว
Hi
Hi จะอ้วก
จะ
คุณผู้ชมค่ะ เรื่องราวคืออะไร
เรื่องราวคือว่าไม่น่าเชื่อจริงว่าใครที่ติดตามเรามาเห็นว่าเราแบบถ่ายรูปอัพคลิปไม่กี่คลิป แต่เราทำรายการนี้มาได้1ซีซั่นแล้วค่ะ
และตลอด1ซีซั่นนะคะ เราพยายามคัดแขกรับเชิญจำนวน 43 ท่านที่สุดแสนจะ OMG รายการของเราพยายามนำเสนอเรื่องราวของคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา
ใช่
คนเจ๋งๆ ที่ไม่มีพื้นที่สื่อที่คุณจะดูรายการเราคุณจะรู้สึกว่าเขา Oh my god ว่าเขา
ใช่
OMG แล้วเราคัดมาถึง 43 ท่าน
เป็นถือว่าเป็นเทปรวมดาวแล้วกันนะคะ
ใช่ ต่อจากนี้เนี่ยนะคะ ตลอด1ซีซั่นที่ผ่านมาเราคัดสุดยอดของ OMG ที่เป็นเทปรวมดาว
ใช่
ทั้งหมดที่เราคัดมามีความน่าสนใจค่ะ ติดตามรายการของเราในวันนี้ให้ดี เพราะนี่คือที่สุดของที่สุดของที่สุดจริงๆ
OMG รวมดาวค่ะ
เกลียดเดี๋ยวเขาก็มาฟ้องหรอกเดี๋ยวดาวกระจายเขามาฟ้องแกหรอก แว่นแขกรับเชิญท่านแรกเป็นใคร
มาคุณฟีบ แว่นกับฟีบจะมาบอกนะคะว่าวันนี้ <laughs> เลิกเรียกฉันว่าแว่นแล้วฉันจะหยุดเรียกเธอว่าฟีบ แขกรับเชิญท่านแรกเนี่ยที่ขอนำเสนอก็คือครูอุ้ม คือใครก็ตามที่ดูมาคือว่าครูอุ้มเนี่ยเป็นครูที่ฝึกสอนแอร์แล้วก็ได้ติดปีกให้กับแอร์โฮสเตสหรือไม่ก็น้องสจวตมากมายให้ไปสู่ฟากฟ้ากว่า
ค่ะ อย่า
400 ชีวิต
<laughs> ซึ่งไม่ง่ายนะ
แล้วก็มีการการันตีว่าเด็กประมาณแบบ 80-90% ที่เรียนครูอุ้มเนี่ยได้บินเกือบทุกคน
ค่ะและเทป
แล้วก็ครูอุ้มก็ยังมีจิตวิญญาณความเป็นครูด้วยเหมือนแบบสอนเด็กอะไรเงี้ยนู่นนี่
ครูอุ้มได้รับ feedback และเรตติ้งที่ดีมากไปติดตามชีวิตเรื่องราวของครูอุ้มค่ะ
เนาะ
To fight,
แรงใครจังใครแรงใครสวัสดีค่ะ
ฮะ สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OMG ค่ะ แอร์เป็นอาชีพในฝันของผู้หญิงหลายๆคนสจวตก็เป็นอาชีพในฝันของเด็กหลายๆคนทุย
เราด้วย เราเคยอยากฝันแต่เราเป็นไม่ได้เขาบอกว่าใส่แว่นห้ามเป็น
ก็ใส่คอนแทคสิ
ไม่เอาฉันหน้าไม่รอด
นี่ไงปัญหาจุกจิกจุกจิกวันนี้ปาจะพามาพบกับครูอุ้ม
ค่ะ
ครูอุ้มเนี่ยนะคะเขาลือกันว่าเปิดสถาบันสอน train แอร์กับสจวตและ 85% ของเด็กที่มาเรียนกับครูอุ้มที่ครูอุ้มบอกมาประสบความสำเร็จได้เป็นแอร์ได้เป็นสจวตสายการบินนู่นนี่
To fly.
ครูอุ้มค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแขกผู้มีเกียรติค่ะและนี่คือครูอุ้มค่ะ น้องอยากรู้ว่าคือเราคุยกันเรื่องแอร์สจ๊วตเป็นอาชีพในฝันของคนหลาย ๆคนใช่ไหมคะครูอุ้มเองก่อนที่จะมาเปิดโรงเรียนก็คือเป็นแอร์
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเมื่อกี้ครูอุ้มบอกว่าต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะเป็น purser ได้ แต่ว่าอย่างของครูอุ้มเนี่ยลูกกอล์ฟได้ข่าวมาว่าไม่นานเลยใช่ไหมครับ
ก็คือถามว่าเร็วไหมก็ค่อนข้างที่จะเร็วมากก็คือเข้าไปกาตาร์แอร์เวย์สปุ๊บเนี่ยเขาได้ทำงานใน economy อยู่เพียงแค่11เดือนก็ได้รับเลือกให้ขึ้น First Class ไปอยู่ First Class ได้1ปีก็ได้รับเลือกให้ขึ้นเป็น Flight Purser เลยก็คือบินมายังไม่ถึง2ปีตอนนั้นเป็น
มัน
เพื่อนเกลียดไหมคะครูเพื่อนแบบเพื่อนเอาหนูถามเลยเพื่อนต้องมีแบบเพราะว่าหนูเคยดูสงครามนางฟ้าไง
ครูเออจริงๆเพื่อนต้องแบบว่า แก แกว่าไม่เป็นแฟนค่ะ แกว่าไม่ได้
อุ้ม เอาหินใส่ในรองเท้า
โอ้ยอย่างเงี้ย ครูมันเกินไปอะถ้าเป็น
มีไหม
basic จริงๆเนี่ยจาก economy ได้ไป business ได้ไป first เนี่ยมันใช้เวลา เพราะอะไรเราถึงได้เป็นคะครู
ทำงานหนักมากลาน้อยมากอยู่กาตาร์4ปีครึ่งเนี่ยถ้าเท่าที่จำได้ลาป่วยแค่ประมาณ7วันใน4ปีครึ่ง
ให้เธอทายว่าฉันลาเท่าไหร่
เท่าไหร่ ถ้าได้เป็น
ลาลืมเลยค่ะ ลืมไปเลยว่าทำอะไรอยู่ คือเราขยันแล้วเขาเห็นนะคะ
คือแบบ ใช่แล้วเราคือเราไม่ปฏิเสธงานจะวันหยุดวันอะไรของเราก็ตามเขาจะรู้เลยว่าคือถ้าหาใครบินไม่ได้โทรหามนชยาชีจะไปบินให้
จนถึงการเป็นแอร์ได้เป็น purser และ
ค่ะ
ทำไมอยู่ดีๆ ออกจากการเป็นแอร์คะครู
ตอนนั้นก็คือว่าเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างยากมากเหมือนกันเพราะว่าคือเราก็ยังมีความฝันว่าอยากจะเป็นนักบินเราก็อยากจะที่จะ
ค่ะ
ตามความฝันตรงนั้นให้สำเร็จ
แล้วก็ตัดสินใจไปเป็นนักบิน
ค่ะตัดสินใจไปเรียนต่อนักบินที่ออสเตรเลีย
ค่ะ
ก็ได้ไปเรียนที่ซิดนีย์ก็ได้จบในส่วนของ CPL หรือ Commercial Pilot License นักบินพาณิชย์ตรีที่คนไทยใช้กัน
หมายความว่าคนที่ได้ license นี้สามารถมาเป็นนักบินบินพาณิชย์ได้จริงๆในโลกใบนี้
เครื่องบินพาณิชย์ใช่ค่ะ ใช
คือเป็นกัปตันที่แบบ
่
cabin crew prepare for landing อย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ก็ต้องเริ่มตำแหน่ง junior ก่อนใช่
ลูกกอล์ฟชอบคนพวกนี้มากเขามีตัวตนใช่ไหมคะ
เฮ้ย
เขามี
คอย
เขาชอบแบบ
ค่ะ
ห้าสี่สามสอง
cabin crew prepare for landing
กลับมาค่ะ
ก็ค่ะคราวนี้ก็ไปเรียนก็จบด้วยคะแนนตัวนั้นด้วยคะแนนที่ค่อนข้างเป็น flying score พอสมควรก็จบด้วยคะแนน100%เต็มมาในหลายๆตัว
โอ้ตายแล้ว
ชอบก็จบด้วยคะแนนพอสมควรนะก็100%เต็ม
แล้วก็
มันคือแบบว่าไม่ผิดเลย <laughs> ค่ะครูอุ้มก็พร้อมที่จะเป็นนักบินแล้ว แล้วเป็นนักบินไหมคะครู
ก็ตอนนั้นก็คือพอจบ CPL แล้วก็ตัดสินใจเรียนต่ออีกต่อในส่วนของ Airline Transport Pilot License หรือนักบินพาณิชย์เอกซึ่งเมืองไทยจะยังไม่มีในตัวนี้ค่ะเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากจบตัวนั้นแล้วก็ทำได้ภายในเวลาเพียงแค่4เดือน
ค่ะ อืมตายแล้วคุณพระ
แล้วก็ กลับมาเมืองไทย
หนูรู้จักบางคนเรียนขับเครื่องบินยังไม่ไปถึงไหนก็มีนะ น้องมันต้องใช้ความมุมานะ
มันเหนื่อย
ตรรกะเยอะมาก
เบ็ดเสร็จมันกี่ปีอะคะเผื่อสำหรับเด็กที่แบบโอเคเขาอยากตัดสินใจจะไปเรียนต่อเป็นนักบินอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
คือปกติในส่วนของนักบินพาณิชย์ตรีเนี่ยค่ะจะประมาณ2ปีแล้วก็นักบินพาณิชย์เอกเนี่ยเมืองไทยยังไม่มีแต่ที่นู่นเนี่ยคนไทยส่วนใหญ่จะยังไม่ค่อยได้เนื่องจากส่วนใหญ่จะติดเรื่องภาษากัน แต่ว่าถ้าอย่างตอนของอาจารย์ไปก็นักบินพาณิชย์ตรีใช้ไป8เดือน
ค่ะ
แล้วก็แต่คือต้องบอกว่ามันจะต้องขอบคุณ background ของเราในตอนที่เราเรียนวิศวะมาเพราะว่า
อืมใช
ทุกอย่างมัน apply กันได้
่
อ๋อคือคนอื่นเรียน 2 ปีแต่อาจารย์8อะค่ะตอนนั้น
หมดเลย 8 เดือนค่ะ
8 เดือน แล้วตอนที่เขาพาณิชย์เอกครูก็เรียนเพียงแค่4 เดือน
4 เดือน
แล้วครูกลับมา ตัดสินใจสมัคร
ตอนนั้นก็ตัดสินใจสมัครนักบินแล้วก็เริ่มสอนพาร์ทไทม์ในขณะเดียวกันตอนนั้นก็เริ่มสอนเป็นพาร์ทไทม์แล้วผ่านไป6เดือนเนี่ยเราก็ได้คำตอบจากสายการบินมาก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ตัดสินใจยากมากเหมือนกันว่าฉันจะไปบิน
เป็นนักบิน ค่ะ
หรือว่าฉันจะสอนต่อเพราะว่า
อ๋อคืออาจารย์ได้
ได้ค่ะแต่ว่า
ของที่ไหนครูบอกได้ไหมคะ
ค่ะ เป็นสายการบินเล็กๆค่ะ
ค่ะแต่ว่าได้เป็นนักบิน
ค่ะเป็นสายการบิน private ใช่ค่ะ
อย่างที่ฝัน
ผู้
ได้
เอาไว้
หญิง
เป็น second officer ค่ะก็คือเป็นตำแหน่ง junior ที่เพิ่งเริ่ม
อ๋อ
ค่อนข้างจะเป็น critical point ว่าจะเอายังไงดี อันนึงก็อยากทำมาตลอดชีวิต แต่ว่าอีกอันนึงคือพอเราสอนเราสนุกกับการสอนมาก
สิ่งที่ครูอุ้มมอบให้กับเราคือ
ที่อื่นอาจจะเป็นสมุด ที่นี่เป็นติดสูตร
กระจก
กระจกค่ะคุณผู้ชม
นะ เขาถอดแว่นแล้ว บ้านมากเลย
น่ารักออกครู
สายเอเชียชอบแต่ท่านี้ไม่ได้
จะต้องไม่มีใครว้าย
เอวมันหลวมนะคะครู
เฮ้ยฉันเห็นเธอโอเคอะ
แต่
ครูคะ
ข้างในหนูเป็นบราเลยดีไหมคะ
ปกติข้างใน ไม่ได้
จากการที่ครูอุ้มตัดสินใจว่า ไม่เป็นนักบินละ มาเป็นครูสอนละ
ค่ะ
จนมาเป็นตอนนี้มันเป็นทางเลือกที่ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ คือไม่เคยลังเลไม่เคยคิดที่จะย้อนกลับไปเลย คือเคยถามตัวเองไหมว่าบางทีกลับไปบ้านแล้วนั่งดูรูปตัวเองตอนบินตอนที่ขับเครื่องบินดูลายเส้นตัวเองที่แบบเรียนแทบเป็นแทบตายกว่าจะได้มาเนี่ยถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงแต่ถามว่าให้เลือกกลับไปไหมไม่เคยคิดแม้แต่หนึ่งวันที่จะกลับไปตรงนั้นเพราะว่า ความสุขที่ได้จากการส่งนักเรียนถึงฝั่งอ่ะมันเยอะกว่าเยอะ
อ
การที่แบบว่าเรานักเรียนมานั่งร้องไห้แบบว่าหนูได้เป็นแอร์แล้วน้องบางคนสมัครมา6ปี8ปีไม่ได้มาเรียนไม่ถึงปีติดปีกไปแล้วบางคนสมัครมา30ครั้งไม่เคยได้มาเรียนไปสมัครแค่2-3ครั้งได้แล้ว
ืม
แล้วที่ยิ่งกว่านั้นก็คือว่าน้องหลายๆคนเนี่ยที่พาคุณพ่อคุณแม่กลับมาหาเราหลังจากที่ติดปีกไปแล้วกลับมาเอารูปมาให้ดูว่าอาจารย์หนูไปซื้อบ้านให้แม่แล้ว
อืม
อาจารย์หนูส่งน้องไปเรียนต่อออสเตรเลียนะ มันยิ่งรู้สึกว่าถ้าเราเป็นนักบินเนี่ยเรามีความสุขจริงแต่ว่ามันเหมือนเราทำให้ตัวเราคนเดียว แต่ถ้าเกิดตรงนี้เราทำให้คนได้อีกหลายพันคน
ขอบคุณที่ช่วยกันมาตลอด อยากจะขอขอบคุณมาจาก
คุณโอปอลและคุณลูกกอล์ฟ พูดได้อย่างเดียวว่า Oh my god มากค่ะสองคนนี้เป็นคนที่โดดเด่นมีเอกลักษณ์ในแบบที่เป็นตัวของตัวเองจริงๆนะคะ ซึ่งอาจารย์คิดว่าเป็นการสัมภาษณ์ที่เร้าใจสนุกสนานและสื่อความคิดของทั้งผู้สัมภาษณ์และผู้ถูกสัมภาษณ์ออกมาได้จริงๆถ้ามาสมัครเป็นนักเรียนจะผ่าน pre-screen ไหมบอกเลยค่ะว่ารับแน่แต่ยังคิดไม่ออกเหมือนกันเดี๋ยวต้องกลับไปวางแผนการดำเนินการว่าถ้ามี2คนในห้องนี้จะทำอย่างไรมันคงจะกลายเป็นม็อบย่อยๆแน่เลยค่ะคงจะเมาส์กันตลอดเวลาแน่เลยนะคะสำหรับรายการ OMG เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเป็นรายการที่มีเอกลักษณ์จริงๆในแบบของตัวเองมากเลย คือจะบอกว่าสนุกสนานเร้าใจที่เตรียมมาเนี่ยไม่ต้องใช้เลย เป็นอะไรที่พูดมาจากใจจากความคิดของอาจารย์จริงๆ จากสิ่งที่อาจารย์อยากจะสื่อให้กับน้องๆ ให้กับผู้ชม feedback เนี่ย OMG Oh my god จริงๆ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ตอนนี้ก็คือว่า Pre-screen เนี่ยแน่นมากเลย น้องๆ มากันเรียกได้ว่าแน่นล้นทะลักกันจริงๆ อย่างสุดท้ายนะคะ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งค่ะ OMG Oh my god ค่ะ
ขอบคุณที่ช่วยกันมาตลอด อยากจะขอขอบคุณมาจากใจ